แบบว่าเหมือนไดโนเสาร์อะกำลังต่อสู้กันน่ะนี่ก็ได้ยินเหมือนเสียงเสียงที่มันกำลังทำร้ายไดโนเสาร์เลยอะทันดูสิฝีมือ skibidi toilet ทำไดโนเสาร์ของเราล้มลุกคลุกคลานไปแล้วอะจัดการมันวู้สุดยอดพลังทีวีแมนสำเร็จ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหก็จะคอกไปเลยคุณฮักพลังเหลือล้นจัดการมาเลยคุณฮักยังงั้นล่ะ Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทันกับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใสตามจินตนาการของเด็กๆฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เฮ้ยทุกคนดูสิไดโนเสาร์อยู่ในจูราสสิกพาร์คเฮ้ยมีเยอะแยะเลยอะไดโนเสาร์คอยาวก็มีนะ อือแต่ช่วงเนี้ยพวก skibidi toilet อะมันชอบออกอาละวาดนะทุกคนหุ้ยร้ายมากด้วยนะพวกเนี้ยหุ้ยน่ากลัวด้วยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บรรยากาศดูสิโอ้ยข้างในเป็นป่านะเนี่ยท่านเฮ้ยแต่ว่าแม่เหมือนได้ยินเสียง skibidi toilet นะเนี่ย
ใช่แม่
เฮ้ย มันเป็นส้วมไม่ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยอย่าบอกนะมันมันมาจากบ้านข้างในนู่นน่ะ
ส้วมล้าง
ฮะ
ส้วมล้างหรือเปล่า
อะไรนะ
อาจจะเป็นส้วมในบ้านล้างก็ได้
ส้วมในบ้านร้างด้วยเหรอแย่แล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแต่พวกไดโนเสาร์อ่ะก็อยู่ในอันตรายนะเนี่ยพวก skibidi toilet อ่ะมันชอบมาก่อเรื่องตลอดอ่ะเฮ้ยวันก่อนนะมันก็ไปเปิดกรงไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์นะก็ออกมาแบบว่าอุ้ยจากไดโนเสาร์ที่ดีๆนะกลายเป็นไดโนเสาร์ร้ายเลยอ่ะ เฮ้ย แบบเนี้ยไดโนเสาร์ก็ต้องมาต่อสู้กันทำร้ายกัน เสียงแว่วๆนะเนี่ยแต่แม่เหมือนได้ยินเสียงไดโนเสาร์ด้วยนะแบบว่าเหมือนไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กันนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์โดนแบบว่า skibidi toilet เข้าสิงอะเฮ้ยเปลี่ยนจากไดโนเสาร์ดีเป็นไดโนเสาร์ร้ายหรือเปล่าวะ โอ้โหแบบนั้นเลยเหรอแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละเฮ้ย เนี่ยได้ยินจริงๆนะแบบว่าเหมือนไดโนเสาร์อะกำลังต่อสู้กันน่ะเนี่ยจริงๆเลยนะได้ยินอยู่ประจำเลยเนี่ยว่าพวก skibidi toilet อะมันจะมีการสะกดจิตใช่ไหมอะทันโอ้พอสะกดจิตปุ๊บจากไดโนเสาร์ที่ดีอะก็กลายเป็นไดโนเสาร์ใจร้ายแล้วก็ต่อสู้กันด้วยใช่ไหม
สิแม่
จริงเหรอโดนปรสิตเหรอ
ใช่
ใช่แน่ๆเลยอะแม่ว่านะ
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum
แล้วไดโนเสาร์ต่อสู้กันใหญ่แล้วเฮ้ยแต่ว่า skibidi toilet อยู่ไหนไม่ได้ยินเสียงมันชัดมากเลยอะ
นั่นสิแม่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงทันหลายตัวเลยอะเฮ้ยโอ้นับได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะท่านโอ้ยมาจากไหนเนี่ยพวกส้วมทั้งหลาย
อุ้ย มันลอยฟ้าด้วยอ่ะ
ลอยฟ้าดิพวกนี้ห่อได้ มันร้ายกาจมากเลยนะพวกเนี้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันทำร้ายไดโนเสาร์เราอีกอะได้ยินเหมือนเสียงเสียงที่มันกำลังทำร้ายไดโนเสาร์เลยอะทันไม่ได้ยินน่ะทันเฮ้ย
อุ้ยแม่ยิงไดโนเสาร์ใส่แล้ว
เฮ้ยมันยิงไดโนเสาร์ใหญ่แล้วอะเฮ้ยร้ายนักนะ skibidi toilet
อ๋อแม่หนูรู้แล้วทำไมมันบินได้เพราะมันชอบเพลง I believe I can fly
อันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยทันดูดิมันยิงเลแสงเลเซอร์ออกจากตาด้วยนะเฮ้ยมันยิงใส่ไดโนเสาร์ของเราแล้วอะเฮ้ย เฮ้ยดูไงดูไงเฮ้ย skibidi toilet มันใช้ตาเลเซอร์ยิงใส่ไดโนเสาร์ใหญ่แล้วอะยังไงดีล่ะอยากช่วยไดโนเสาร์ว่ะแย่แล้ว แย่แล้วมันทำร้ายไดโนเสาร์ของเราอะเฮ้ยเฮ้ย skibidi toilet มันตามล่าไดโนเสาร์อย่าบอกนะว่ามันกินไดโนเสาร์ด้วยอะเฮ้ยไม่นะ
อี
อืม
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.
นั่นสิ
เฮ้ยแย่แล้วไดโนเสาร์ล้มแล้วตกอยู่ในอันตรายอุ้ยก็โดน skibidi toilet ยิงขนาดนั้นน่ะอุ้ยสงสารไดโนเสาร์อะทัน
ไดโนเสาร์ตาอีแม่ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่แล้วนั่นซอมบี้แล้วนั่นน่ะ เฮ้ยดูสิฝีมือ skibidi toilet ทำไดโนเสาร์ของเราล้มลุกคลุกคลานไปแล้วอ่ะ
ทั้งมาแล้ว
เฮ้ยคุณฮักมาช่วยเราแล้วเย้ สุดยอดไปเลยโอ้ดูทันเบ่งกล้ามแบบคุณฮักเลยเหรอไหนทำดิหนึ่งสองสามคุณฮักเบ่งกล้ามไอ้ย
คุณฮักไม่ดี มันไขมัน
โอ้ย อืมเฮ้ยนู่นไงคุณฮักมาช่วยไดโนเสาร์แล้วทำยังไงดีทำยังไงดีไม่อยากให้ไดโนเสาร์ตกอยู่ในอันตรายคุณฮักอย่าปล่อยไดโนเสาร์มาโอ้ยคุณฮักจัดการแล้วตุชู โอ้ยประตูไดโนเสาร์กระเด็นปิดเลยอะแต่แย่แล้วแย่แล้วทัน skibidi toilet มาอุ้ยแม่ว่าเราไปตั้งหลักกันก่อนเร็วไปเร็ว ไปไปเร็วเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอุ้ยอุ้ยพวก skibidi toilet มันเยอะมากเลยอะทันเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังใจเย็นใจเย็นแม่ยังยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยอะ เฮ้ยทันแต่แม่ได้ยินเหมือนเหมือนเสียงอะไรอะแบบที่ไม่ใช่ skibidi toilet อะ เออได้ว่ามันมีอะไรนะ cameraman เหรอกับ ที วี แมนด้วยเหรอ ที วี แมนอะที่มีหัวเป็นทีวีอะนะอุ้ยแม่ชอบมากเลยอะ ที วี แมนอะเท่ที่สุดแล้วว่ะ cameraman ก็เท่นะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะหัวเป็นทีวีด้วยอะเฮ้ย ที วีแมน
มีแม น
เฮ้ย ที วี แมนมาช่วยเราแล้วเย้ เสร็จแน่ skibidi toilet เย้ ที วี แมนจัดการมันเลยมันมีด้วยกันหลายตัวนะ ที วี แมนสู้สู้จัดการมันวู้สุดยอดพลัง ที วี แมนสำเร็จเก่งมาก สำเร็จสุดยอดเลยอะ ที วีแมนเก่งมากเลยอะนะ
ใช่แม่
เฮ้ยเฮ้ย ที วีแมนไม่ได้มาอย่างเดียวนะนะทันดูดิ
อุ้ย
cameraman เดินมาเพียบเลยอะเฮ้ยสงสัยมาให้กำลังใจกันนะนะ คาเมล่าแมนจัดการมันเลยพวก skibidi toilet มันร้ายมันไปแล้วมันไปแล้วนั่นไงนั่นไงคาเมล่าแมนจัดการเอาโอ้ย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 โอ้โหก็จะคอกไปแล้วขอบคุณนะทีวีแมนคาเมล่าแมนสุดยอดไปเลยเฮ้ยแต่แม่เหมือนได้ยินเสียงไซเรนเฮดด้วยนะเนี่ยเฮ้ยนู่นไงไซเรนเฮดเฮ้ย
เฮ้
เมื่อกี้ skibidi toilet คราวนี้ไซเรนเฮดหัวอึแล้วก็เมื่อกี้ทีวีแมนคราวนี้ไซเรนเฮดหัวโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยโอ้ยหลายนักพวกไซเรนเฮดเฮ้ยทำดูนู่นสิคุณฮักมาช่วยเราแล้วเย้ จัดการมันเลยคุณฮักอุ้ย เฮ้ยดูสิคุณฮักพลังเหลือล้นจัดการมันเลยคุณฮักอย่างนั้นแหละสำเร็จอีกตัวโอ้ยสุดยอดเลยอะคุณฮักเยี่ยมที่สุดสำเร็จโอ้โหดูท่าดูท่า
ฉันหลงมาแล้ว
เรียบร้อยพวกไซเรนเฮด
ฉันหลง
เจอคุณฮักกับเฉินหลงลำไทยอยู่โอ้ยลำไทยเก๊กหรือลำไทยนั่นน่ะโอ้โหลำไทยโอ้โห
ลำไทยกิ๊ก
โอเค ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ
ติดตาม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยนั่นคุณฮักไปแล้วบ๊ายบายคุณฮัก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แม่หนูมีความมีความสงสัยทำไมทำไมทีวีแมนไม่กดชักโครกชีวิตเธอเลย
ว่า อุ้ยไม่รู้เหมือนกันทีวีมันบอกว่าขี้เกียจมากดทีละตัวยิงมาเลย เดียวทีเดียวเกลี้ยงเลยบ๊ายบายไดโนเสา
บ๊ายบาย
ร์ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
ฉันหลง